Roithai Idea.
สวัสดีครับ ผมอดัมกับ Roithai Idea นะครับ เมื่อเร็วๆนี้อดัมมีเพื่อนคนหนึ่งที่แนะนำให้ไปร้านอาหารที่มีสเต็กนะครับที่เป็น pork chop พริกไทยดำนะครับอดัมทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำได้นะครับ เอาอย่างนี้เรามาทำด้วยกันนะฮะ โอเคอดัมพร้อมที่จะทำ pork chop พริกไทยดำนะฮะซอสพริกไทยดำนะครับ เรามาทำกันดูนะครับ นี่นะครับที่สำคัญนะครับต้องเผากระทะให้มันร้อนจัดนะฮะเพราะว่าเราอยากได้ mark นะครับ mark จากตรงนี้นะฮะมาใส่บนเนื้อของเรานะฮะเอาอย่างนี้นะครับเรามาใส่เกลือก่อนนะฮะเกลือ ทั้งสองด้านนะฮะ แล้วก็พริกไทย ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะฮะ ลงบนหมูเลยนะครับอย่างนี้ นี่นะฮะโอเค โอเคเราจะปล่อยมันไว้ให้มันขึ้น grill mark นะฮะเดี๋ยวลองจับกระดูกดูว่าร้อนเกินไปไหมพอได้นะครับระวังนะครับมันอาจจะกระเด็นได้นะครับโอ้ สวยนะฮะ โอเคดูเหมือนจะสุกแล้วนะครับเราเอาขึ้นพักก่อนนะครับ ทีนี้นะครับที่สำคัญนะครับเราจะไม่ล้างกระทะนะฮะเพราะว่ายังมีน้ำจาก pork chop ของเราอยู่นะครับอยากให้มันรวมกับรสชาติของอร่อยไทยซอสผัดพริกไทยดำนะฮะ โอเค ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ การทำเช่นนี้นะครับจะเป็นการรวมรสชาติของ pork chop แล้วก็ซอสของรอยไทยนะครับพริกไทยดำนะฮะแล้วก็น้ำนะฮะแล้วก็จะใส่ พริกไทยลงไปด้วยนะครับ ต่อด้วยพริกไทยสดนะครับ แล้วก็ bell pepper นะครับ โอเคคนๆหน่อยนะฮะ เรามาปิดไฟนะครับแล้วก็จัดจานได้เลยนะครับ โอเคไม่อยากจะเชื่อนะว่าดำทำอะไรที่สวยขนาดนี้ได้นะครับก็ยังตกใจนะครับที่ทำได้นะครับถ้าดำทำได้คุณก็ทำได้นะครับเอาอย่างนี้นะครับเรามาเทซอสลงไปนะฮะ นิดเดียวนะฮะเอากระทะมาใกล้ๆนะครับไม่เลอะมากนะฮะนิดเดียว โอเคมาตัก พริกสามสี bell peppers แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับวางบนเบลนะฮะ โอเคเอาต้นหอมมาโรยต่อนะฮะนิดเดียวนะครับรอบๆนะฮะอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับหน้าตาออกมายังไงครับเป็นแผนที่ของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าครับเหมือนนะผมว่าเหมือนนะครับแต่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ยากนะครับสำหรับ pork chop พริกไทยดำของเรานะครับ ตะกี้อดัมได้ลองชิมรสชาติดูแล้วนะครับอร่อยมากหรือเรียกว่าอร่อยเวอร์ก็ได้นะครับแล้วทำง่ายด้วยนะครับมีตัวช่วยนะครับรอยไทยซอสผัดพริกไทยดำนะครับถ้าอดัมทำได้คุณก็ทำได้นะครับเอาอย่างนี้นะครับอดัมจะขอตัวนะครับไปโชว์เพื่อนนะครับว่าอดัมทำได้ง่ายนะครับพบกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ
Roithai Idea.
Ampolfood The Healthy Taste.